สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชุมชนแชมเปี้ยนครับรายการที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับเพื่อเป็นปากเป็นเสียงเป็นตัวแทนของชุมชนในการทำคอนเทนต์อวดของดีโชว์ของเด็ดในชุมชนจนต้องยกให้เป็นแชมเปี้ยนนะครับวันนี้อยู่กับเราสองคนครับผมจะโลธนภัทรครับ
ชุมชนแชมเปี้ยน แชมเปี้ยน เกรซจันทรัตน์ค่ะ
สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะครับจะมี
ใช่ค่ะ
น้องเกรซนะครับมาเป็นคู่หูของผมนะครับนี่พาเที่ยวพาชิมพาช็อปทั้งสัปดาห์เลยถูกไหมฮะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะพาไปกินแต่ของอร่อยแล้วก็ของเด็ดทั้งนั้นนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะ
ครับผม
เราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปชิมหมี่โคราชบ้านน้ำฉ่านะคะของดีประจำอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ครับ โอ้โหน่าสนใจมากของกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวบ้างนะครับอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาอยู่นะครับเดี๋ยวอินฟลูเอนเซอร์ประจำอำเภอพิมายนะฮะอย่างน้องเจมส์เดอะดวงนะครับจะพาเราไปเที่ยวบ้านเกิดของเขาที่อำเภอพิมายนะฮะ
ค่ะ และเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าค่ะเกจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชิมหมี่โคราชบ้านน้ำฉ่านะคะและไปดูการทำเส้นหมี่โคราชตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนไปถึงสำเร็จพร้อมทานกันเลยนะคะ
ครับ โอ้
ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิมที่สืบทอดกันมายาวนานเป็นร้อยปีเลยค่ะ
โอ้โหน่าสนใจกันมากนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับ
ชุมชนแชมเปี้ยนวันนี้เราอยู่ที่ชุมชนคุณธรรมบ้านน้ำฉ่าตำบลโป่งแดงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาที่นี่เรามีอาหารที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเมนูเด็ดอยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไรตามปูมาเลยค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนแรกของการทำหมี่โคราชที่เราเรียกว่าหมี่น้ำฉ่านะคะซึ่งหมี่น้ำฉ่าก็เป็นหมี่ที่ขึ้นชื่อของอำเภอขามทะเลสอนะคะขั้นตอนแรกเราก็จะใช้ข้าวเจ้านะคะแช่น้ำไว้ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอามาโม่พอโม่เสร็จเราก็จะได้แป้งซึ่งออกมาจากโม่หินที่เราใช้อยู่นะคะ
ได้ค่ะอาจารย์
ค่ะทีนี้เราก็มาดูขั้นตอนนะคะหลังจากที่เราได้แป้งจากที่เราโม่แล้วเราก็จะเอาแป้งนะคะมาเรียกว่าการถูหมี่ค่ะก็คือการทำหมี่ออกมาเป็นแผ่นๆนะคะก็อันนี้เป็นกรรมวิธีที่แม่ใช้ในการถูหมี่นะคะ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะช่วงที่เราถูหมี่
สัก5 นาที
ประมาณ5 นาทีค่ะ หลังจากที่เราถูหมี่ไปแล้วปิดไว้ประมาณสัก5 นาทีนะคะเราก็จะแคะแผ่นหมี่เนี่ยค่ะออกมา ตากบนแผงหมี่นะคะ
ตากแดดพอให้มันหมาดนะอาจารย์
ค่ะเขาเรียกว่าหมาด หมาดก็คือ
ไม่ให้มันติดมือ
จะบอกไงดีหมาดภาษาโคราชแล้วแม่คะแผ่นหมี่1แผ่นเนี่ยเราจะเอาไปเป็นเส้นได้เนี่ยประมาณกี่กรัมคะ
2 หรือ 3 กรัม
อ๋อ2 ถึง 3 กรัม
ถ้ามันเส้นยาวมันดีนะมันก็จะได้หลาย
แต่โดยเฉลี่ยคือ2 ถึง 3 กรัมนะคะ
จ้ะ
ค่ะและนี่ก็มาถึงขั้นตอนของการทำน้ำหมี่นะคะ จนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเอาหมี่มาผัด เดี๋ยวเราก็จะมาถูหมี่ที่ไม่ได้ไปทำเป็นเส้นหมี่แบบเมื่อสักครู่เราจะมาทำเป็นขนมอร่อยซึ่งขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะคะนั่นเราเรียกว่าหมี่อ่อนสอดไส้ค่ะไส้ก็จะประกอบไปด้วยมะพร้าวน้ำตาลมีงานะคะมีเกลือค่ะ
รสชาติเป็นไงคะ
เยี่ยมเลยค่ะ
ลองชิมหมี่อ่อนสอดไส้ของบ้านน้ำฉ่า
อ๋อค่ะได้เลยค่ะ รสชาติเยี่ยมเช่นเดียวกันค่ะกินของหวานกินของคาวเรียกว่าครบเครื่องเรื่องอาหารของบ้านน้ำฉ่าเลยนะคะแล้วถ้าเกิดอยากจะสั่งซื้อมารับประทานบ้างเนี่ยมีช่องทางไหนให้ได้บ้างคะ
โทรมาบ้านน้ำฉ่าก็มีเฟซมีไลน์
ดูได้จากข้างล่างนะคะก็เชิญชวนนะคะว่าอาหารจากชุมชนบ้านน้ำฉ่าของเราในวันนี้รับรองค่ะถ้าท่านได้ชิมแล้วท่านก็จะประทับใจเป็นภูมิปัญญาสืบทอดกันมานานกว่าเป็นร้อยปีค่ะ
โอ้โห จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของพี่เลยนะ ที่ได้เห็นการทำหมี่โคราชบ้านน้ำฉ่า
อืม
ซึ่งเป็นการทำแบบดั้งเดิมแบบโบราณนะฮะที่เป็นภูมิปัญญาสืบทอดกันมานานกว่า100 ปีแล้ว
ค่ะ
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาการทำหมี่โคราชแบบนี้แน่นอนครับเขาก็จะใช้เทคโนโลยีต่างๆเครื่องจักรอะไรเงี้ยมาช่วยนะครับเพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์ได้เยอะขึ้นนะครับมีความสะดวกสบายมากขึ้น
อืม
แต่ว่าอย่างในคลิปที่เห็นเนี่ย
อื ม
เป็นเครื่องโม่หินเนี่ยแบบโบราณมากๆนะฮะอันนี้ไม่เห็นที่ไหนแล้วหาดูได้ยากมากจริงๆนะครับทีนี้สงสัยไหมว่าจริงๆแล้วหมี่โคราชบ้านน้ำฉ่าเนี่ยแต่ก่อนเขาทำกันไปทำไมยังไง
อ่า สงสัยค่ะ
ก็คือแต่ก่อนเนี่ยหมี่โคราชบ้านน้ำฉ่าเนี่ยเขาทำเพื่อบริโภคในครอบครัว
อืม อ๋
นะครับหลังจากนั้นก็จะเอาไปแลกผลผลิตทางการเกษตรกับบ้านอื่นๆนะอย่างเช่นพวกปลาเกลือเนื้อสัตว์หรือว่าเครื่องนุ่งห่มนะครับแต่ทีนี้ชาวบ้านมองว่าการทำนาปลูกข้าวแล้วก็เอาข้าวเนี่ยไปแลก
อ อืม
มันไม่ค่อยมีราคาก็คือได้น้อยหรือว่าเอาไปขายก็คือได้ราคาน้อย
อืม
ชาวบ้านก็เลยเอาข้าวเปลือกที่ได้เนี่ยมาแปรรูปเป็นเส้นหมี่นะฮะเพื่อเหมือนเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วพอเอาไปแลกปุ๊บก็จะได้ของกลับมาได้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็กลายเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดแล้วก็ทำกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับถึงกับมีคำขวัญด้วยนะฮะที่ว่าแตงโมยอดนิยม
อืม อ่า
โคนมพันธุ์ดี เส้นหมี่น้ำชา สวนสง่าหนองคูเชิดชูหมอเพลง
โอ้โห สุดยอด
พี่พูดมาขนาดนี้แล้วให้ข้อมูลขนาดนี้แล้ว
อืม ค่ะ
เกรซเนี่ยเอาหมี่โคราชบ้านน้ำฉ่ามาให้พี่ชิมบ้างไหมครับ
เอามาสิคะพี่เลโลเตรียมมาให้แล้วอยู่ทางด้านนู
ตรงไหน ไปนู้น้
น
ไปเลยครับมา
ไปกันเลย
เส้นหมี่โคราช
นี
บ้านน้ำฉ่าพร้อมน้ำปรุงรสบอกเลยว่าเนี้ยคือทำง่ายมาก
่ อืม
ทุกบ้านควรจะมีติดบ้านเอาไว้ เวลาหิวคือสามารถเอามาแบบผัดผัดคุกๆก็กินได้แล้ว
ค่ะ อ่า
นี่เขาก็จะให้มาเป็นเส้นหมี่แห้งๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีน้ำที่ปรุงรสมาให้แบบนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดใครอยากจะกินแบบ
ค่ะ
full option
อืม
นะฮะเราสามารถเติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนี่เนื้อสัตว์ที่เราชอบวันนี้เป็นเนื้อหมูมานะครับสูตรของหมี่โคราชนะครับก็จะใส่นี่เลยเป็นถั่วงอกนะฮะและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือนี่ต้นหอม
อ่า ค่ะ ถั่วงอก อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นที่อื่นเขาจะอาจจะใส่เป็นกุ้ยช่าย
อืม
เขียวๆนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นสูตรของโคราชก็คือใช้ต้นหอมนั่นเองนะครับมาวิธีการทำครับเนี่ยเราก็แค่ครับฉีกซองที่เป็นน้ำปรุงรสมาแล้วเนี่ยลงไป
โอเค
นี่
ว้าว
ในนี้เขาปรุงมาแล้วเรียบร้อยนะครับเราแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นแล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยเพื่อให้เส้นมันผัดลงไปแล้วก็ผัดแบบเส้นแห้งๆอะไรเงี้ยื
อืม อ มโอ้ยหอมมาก
หอมเนอะ
อืม
พอน้ำเดือดแล้วนะครับเราใส่เนื้อสัตว์ลงไปก่อนนะครับถ้าเกิดใครจะเพิ่มเติมเนื้อสัตว์นะฮะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะประมาณนี้โอเคหนึ่งที่หนึ่งที่
โอเค
รอให้เนื้อสัตว์สุกนะครับ สุกยัง
ใกล้ใกล้แหละใกล้แหละ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงแต่กลิ่นดีนะกลิ่นหอมมากเลย
เนาะโอ้ยหอมมากเลยอ่ะ
พอเนื้อสัตว์สุกนะครับแล้วก็น้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็
กลืนน้ำลายก่อน
ใส่เส้นนี่เส้นหมี่บ้านน้ำฉ่าลงไปแบบนี้นะครับ
อืม อืม ก็คือหนูเพิ่งรู้ว่ามันไม่ต้องเอาแบบไปต้มน้ำก่อนเลย
ไม่ต้อง
ก็คือใส่เข้าไปได้เลยอย่างนี้เรา
ใส่เข้าไปได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ไปสุกในน้ำที่มันเดือดๆนี่แหละใช่
สุกในนี้เลยโอ้โหอืม
จะใช้เวลาในนิดนึงนะเพราะว่าเส้นเนี่ยเขาทำเป็นแบบแห้งๆมา
อืม
ต้องให้น้ำเนี่ยเดือดๆนะครับแล้วก็ค่อยๆซึมเข้าไปในตัวเส้น
อืม มันก็จะพอดีกันแหละใช่ไหมคะเส้นมันก็จะสุกพอดีด้วยแล้วน้ำมันก็ซึมไปแห้งพอดีด้วยเป็นหน้าตาแบบที่เราเคยทานกันแบบนี้ใช่ไหม
ใช่มันจะพอดีกัน สุกพอดีก็จะนิ่ม ใช่ใช่ ถูกต้องครับผม
คืออยู่บ้านคนเดียวไม่อดตายละ
จริง
ทำกินเองได้ละอืม
ทำได้เลยซื้อติดบ้านไปเลยนะครับห่อนึงถูกมากนะ
เนาะ
25 บาทถูกมากเวลาใกล้ได้เส้นก็จะเป็นแบบนี้นิ่มๆอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยน้ำก็จะเคลือบๆอยู่ในเส้นแบบนี้ประมาณนี้นะครับ
อืม อืม
ขอเอานี่ลงไปเลยนะครับ ผัดผักลงไปก็ต้นหอมอันนี้กินยังไงก็ได้นะแบบเอาแบบไม่สุกก็ได้แล้วแต่นะครับ
อืม
ประมาณนี้เสร็จแล้ว
เฮ้ยหน้าตามันแบบมันได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยดูดี
เหมือนขับรถไปกินที่โคราชเลย
ใช่ประมาณนั้นเลยนะครับนี่
นี่ ว้าว
เสร็จแล้วง่ายๆครับนี่คือหมี่โคราชบ้านน้ำฉ่านะฮะทำกินเองได้
สุดยอ ด
เราถึงเวลาในการชิมแล้วน้องเกรซ นี่เราชิมใส่หมูไปด้วย
เฮ้ย
<laughs> ดูหมูของพี่ดิ เป็นไงรสชาติดีไหม
ดีมาก จริงๆ
เหมือนกินที่โคราชเลย
อร่อย ใช่
อร่อย
พี่โรรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมี่โคราชมีชื่อเรียกตามแหล่งผลิตนะ
จริงเหรอยังไงอ่ะ
ใช่อย่างเช่น หมี่ตะคุอย่างเงี้ยก็มาจากหมู่บ้านตะคุอำเภอปักธงชัยหรือว่าหมี่พิมายอย่างเงี้ยค่ะก็มาจากอำเภอพิมายแล้วก็หมี่น้ำฉ่าอย่างเงี้ยค่ะก็มาจากหมู่บ้านน้ำฉ่าอำเภอขามทะเลสอนั่นเอง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะก็คือแล้วแต่สถานที่ที่มาแต่อยากจะบอกว่าของเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่รสชาติเดียวนะมีอันนี้แบบที่เราทำไปก็คือเป็นแบบ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ อืม
original รสดั้งเดิมนะครับ
อ๋อแล้วอันนี้เป็นรสชาติยังไงคะ
นี่อันนี้รสชาติ spicy ใครที่ชอบเผ็ด
โอ้
ก็เนี่ยซื้อสีส้มไปคือ
ต้องลองต้องลอง
มี2รสชาติแบบนี้อันนี้ดั้งเดิมแล้วก็อันนี้แบบรสเผ็ดจัดจ้านนั่นเองนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับกลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านน้ำฉ่าตำบลโป่งแดงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับที่ได้ส่งผลิตภัณฑ์อร่อยๆแบบนี้นะฮะให้เราเนี่ยติดบ้านเอาไว้ไม่อดแน่นอนบอกเลยว่าย้ำว่าห่อละ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
25 บาทนะฮะ
ไม่แพงเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะไปติดตามในเพจชุมชนแชมเปี้ยนได้เลยนะคะเส้นหมี่โคราชบ้านน้ำฉ่านะคะเรามีแจกด้วยค่ะห้ามพลาดเลย
นะฮะหรือว่าใครที่สนใจอยากจะอุดหนุนหมี่โคราชบ้านน้ำฉ่านะครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับจะพาไปเที่ยวกันบ้างที่อำเภอพิมายกันต่อนะครับกับนี่เลยอินฟลูเอนเซอร์สุดกวนนะก็คือน้องเจมส์เดอะดวงนั่นเองจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
มีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับกับรายการชุมชนแชมเปี้ยนเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะฮะจะบอกว่าช่วงนี้ครับเรามีคลิปเด็ดๆนะฮะจากอินฟลูเอนเซอร์แห่งอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมามาฝากกันด้วยนั่นก็คือน้องเจมส์เดอะดวงฮะนี่
ชุมชนแชมเปี้ยน โอ้โห
อยากจะบอกว่าน้องเจมส์เดอะดวงเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เคยมาออกอากาศ
ค่ะ
มาที่สตูของเราแล้วเรียบร้อยวันนั้นเนี่ยจำได้ว่าเป็นน้องมิ้นมาเป็นพิธีกร
อืม อ่า
บอกเลยว่าลีลาการพูดคุยการ present ของน้องเจมส์เนี่ยไม่ธรรมดา present เก่งมากๆแล้ววันนั้นคือมาชิมอาหารให้เราได้ดูนะฮะคือคำหนึ่งกินเข้าไปใหญ่มากและไม่ต้องเคี้ยวกลืนลงไปเลย
เหรอคะ โอ้โหทำได้ยังไง
นั่นน่ะสิไปคุยกันบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยพาไปเที่ยวที่บ้านเกิดน้องเจมส์หน่อยที่อำเภอพิมายนะครับและตอนนี้น้องเจมส์ก็คือทำคลิปเสร็จแล้วเรียบร้อย
อืม ค่ะ
ไปพบกับเจมส์เดอะดวงกับการพาเที่ยวที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาได้เลยครับ
ชุมชนแชมเปี้ยน
สวัสดีครับผมเจมส์เดอะดวงครับผมชุมชนแชมเปี้ยนของเราวันนี้ ผมจะพามาที่บ้านเกิดผมเองครับอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ผมจะพาไปเที่ยวสถานที่ใดบ้างนั้น ตามผมมาเลยครับผม Let's go อยากมวยแล้วอยากมวย ครับแล้วก็สถานที่แรกที่ผมพามานะครับ ก็คือไทรงามครับผมความพิเศษของไทรงามเนี่ยคือเป็นต้นไม้ต้นเดียวที่แตกกิ่งก้านสาขามาสร้างความร่มเย็นให้ชาวพิมายนะครับ และครั้งเมื่อนานมาแล้วนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จมาพิมายครับผม แล้วก็มาเที่ยวชมที่ไทรงามที่นี่นะครับผมและกิจกรรมนะครับที่ผมจะพาไปเที่ยวพาไปดูในไทรงามเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ตามผมมาเลยครับผม ไป ครับแล้วถ้ามาไทรงามนะครับ จะพลาดไม่ได้เลยก็คือ มาสักการะเจ้าแม่ไทรงามครับผม ไปครับ และนอกจากเดินชมความงามของไทรงามแล้วอุดหนุนร้านค้าชุมชนนะครับภายในไทรงามแห่งนี้นะครับไปครับไปอุดหนุนกันครับผม สำหรับที่ที่สองนะครับ เป็นไฮไลท์ของอำเภอพิมายเลยนะครับ ก็คือปราสาทหินพิมายครับผม ทุกคนต้องมาเที่ยวมาเยี่ยม มาแวะพักนะครับ ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของพิมายเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไปชมกันเลยครับ ไปกัน ที่แรกนะครับที่เข้ามาภายในปราสาทหินพิมายนี้นะครับ คือพับพายเปลื้องเครื่องนะครับ ผมเป็นห้องสี่เหลี่ยมสันนิษฐานว่าเอาไว้ใช้รับแขกบ้านแขกเมืองครับผม ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของปราสาทหินพิมายนะครับ ที่อยู่ของรูปปั้น พระชัยวรมันที่ 7 นะครับผมไปชมความสวยความงามตามผมมาเลยครับ ครับก็นี่แหละครับความสวยงามวิจิตรการตาของปราสาทหินพิมายถิ่นบ้านผมนะครับ ใครที่อยากเที่ยวอยากมาชมความสวยงามแบบผมแบบนี้ตามมาได้เลยครับ ที่อำเภอพิมายนะครับ ครับและตอนนี้ผมก็เริ่มหิวแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปกินของดีของเด็ดอะไรในอำเภอพิมาย เดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับผมไป และนี่ก็คือของดีของเด็ดเป็ดย่างเมืองพิมายนะครับผมต้องร้านนี้เลยครับพดเป็ดย่างเพราะว่าเป็นต้นตำรับของเมืองพิมายนะครับ ครับและนี่แหละครับความสนุกสนานที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้ ทั้งกินทั้งเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และก็หวังว่าใครที่อยากมาเที่ยวอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา แบบผมตามรอยผมมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับคลิปนี้ ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห
นี่เป็นไง
สมกับที่พี่จะโลบอกไว้เลยค่ะ ทั้ง present เก่ง
เออ
กินเก่ง ทำเอาหิวด้วยแล้วค่ะเดี๋ยวตอนเนี้ยใช
อยู่ตามเลยใช่ไหม
่
นี่อยากจะบอกว่าน้องเจมส์เดอะดวงเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นตัวอย่างของอินฟลูเอนเซอร์ที่มี character ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะทำคลิปอะไรออกมาก็จะมีความเป็นแบบกวนๆสนุกสนุกมีความตลก
เออ
present เก่งแบบนี้นะฮะอย่างที่เราเห็นนี่คือพาไปเที่ยวที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อำเภอพิมายเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นสถานที่โบราณสถานธรรมชาติวัฒนธรรมจุดชมวิวสวยๆมากมายเหมาะมากๆเลยคนที่อยากแบบพักผ่อนแบบสบายๆกับครอบครัวอะไรแบบนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ในคลิปเห็นไหมน้องเจมส์เนี่ยชิมอาหารเด็ดของอำเภอพิมายให้เราได้ดูกันยังอยากจะไปตามกินเลยอ่ะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะเวลาเขาทานเนี่ยหน้าเขาแบบดูอร่อยอร่อยมากอยากทานด้วยแล้วอ่ะแล้ว
นั่นน่ะสิ
มีให้ทานไหมคะถามแค่นี้แหละ
คือพี่ก็ไม่รู้นะว่าวันนี้เนี่ยน้องเจมส์เขาจะส่งอะไรมาให้เราได้ชิมหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองไปคุยกับเขากันหน่อยดีกว่านะครับ
อืม ค่ะ
ขอเชิญพบกับน้องเจมส์เดอะดวงฮะอินฟลูเอนเซอร์แห่งอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
พบกับ เออสวัสดีค่
สวัสดีครับผ ม
สวัสดีครับพี่
ะ
โอ้โห
เจนโลพี่เกตครับผมเจมส์เดอะดวงครับผมชื่อปณิธานสมทางดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ผมตื่นเต้นนะจะไม่ได้แบบว่า present บ้านของตัวเองพี่ไมค์
ถามก่อนได้ไหมครั้งที่แล้วเนี่ยที่มาคุยกับเราในสตูดิโอกลับไปมีคนจำได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
ครับ นี่เยอะเลย เยอะเลยทุกคนเนี่ยทักผมหมดเลย
อ๋อ
จริงเหรอ ทักว่าอะไรบ้างทักว่าอะไรบ้าง
จริง มีเงินให้ยืมไหม
นั่นไงว่าละ
<laughs> แล้วตอนนี้น้องแล้วน้องเจมส์อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ผมอยู่หลังบ้านผมเองครับ
อ๋อนี่คือหลังบ้านเหรอ
หลังบ้าน
ใช่ครับหลังบ้านผมเองครับเป็นบ่อน้ำครับบ่อน้ำครับ
อุ้ย อ๋อเป็นบ่อน้ำบ่อน้ำ
ใช่ครับ
อืม
นั้นคือมี
บรรยากาศดีครับผมก็นั่งหลังบ้าน
ดู บรรยากาศดูดีมากบ่อน้ำนี่คือมีปลา
เนาะ
มีอะไรไหมฮะ
มีครับมีครับ
เราเลี้ยงปลาอะไรอ่ะ
บ้านหางนกยูงครับ
ปลาหางนกยูง
ก็ดี
จริงปะเนี่ยปลาหางนกยูงจริงปะ
หยอกหยอกครับผมเป็นปลาทั่วไปแหละครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วนะคลิปที่เราคุยกันไปเมื่อครั้งที่แล้วเนาะว่าอยากจะเห็นน้องเจมส์เนี่ยพาไปเที่ยวที่บ้านหน่อยอำเภอพิมายนะฮะทำไมถึงได้เลือก3สถานที่ที่อำเภอพิมายมาให้เราได้ชมกันในคลิปอะฮะ
ครับ ครับ เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คด้วยครับใครที่มาพี่มายก็ต้องมาเที่ยวที่นี่ก่อนครับไปทำบุญอะไรแบบนี้ฮะ
อืม แล้วเรามีการแบบว่าศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ที่จะมานำเสนอ จากที่ไหนยังไงบ้าง
ถ้าเป็นบ้านตัวเองก็คือจะรู้กันอยู่แล้วครับว่าสถานที่นี้ประวัติเป็นไงครับ
อ๋อ
ที่เห็นในคลิปแล้วอะค่ะ เจมมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นแนะนำอีกไหมคะ
มีที่หลักๆครับ ที่ที่แรกคือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายครับผม
อืม
แล้วก็อีกที่หนึ่งคือวีรกรรมทุ่งสำริดนะครับแห่งอำเภอพิมายครับผมเป็นที่ย่าโมชนะศึกครับ
อืม อืม
อยู่ในพิมายเหมือนกันครับแต่คนไม่ค่อยรู้นะครับ
อืม
ทุ่งสำริดเนี่ยแต่ว่าเป็น
อ่
อ๋อ
คนในพื้นที่เท่านั้นที่จะรู้ครับ
า
ส่วนน้อยมากๆครับ
อ๋อแล้วช่วงนี้การท่องเที่ยวของที่อำเภอพิมายเป็นยังไงบ้างนักท่องเที่ยวเยอะไหม
อ่า แล้วเออ ใช่
ดีขึ้นมากเลยครับพี่เจโร่ครับจากหลังจากโควิด
อ่า
-19 ไปก็เริ่มกลับมาคึกคืนแล้วครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ
ครับ อืม
คือตอนเนี้ยอยากทราบมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ยังไงเกรซ
ว่าที่เห็นน้องเจมส์ทานไปเนี่ยมาทานโชว์พวกเราอะไรอร่อยอร่อยขนาดเนี้ยวันเนี้ยมีมาตั้งให้เราสองคนได้ทานไหมคะ
เออ
ผมไปส่งแต่เช้าเลยเมื่อเช้า
อ๋
ฮะ
นั่งรถบัสไปเลยเป็ดผมนั่งรถบัสไปเลย
อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ผมเนี่ย
เป็ดนั่งรถบัสมาเล
อุ้ยเฉลยไปแล้วอุ้ยเฉลยแล้วเหรอ
ย
อย่าบอกว่าเราจะได้ชิมเป็ด
อุ้ย
ได้
ย่างพิมายเหรอ
อุ้ยผมว่าพี่เจนโลกับพี่เกตน่าจะหิวแล้วทีมงานครับเสิร์ฟเป็ดนะ
หิวจริง
ถูกต้อง
ครับผม
หิวจริงเฮ้ยมาจริงอ่ะเป็ดย่างพิมาย
หิวจริง ว้า ว
เดี๋ยวนะนี่คือส่งตรงมาจากพิมายจริงๆเลยใช่ไหม
นั่งรถทัวร์มาค่ะ
ใช่ครับจริงๆเลยครับผมส่งไปกับมือเลยครับเมื่อเช้า
โอ้โหเยี่ยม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 
ผมอยากให้พี่เจนโลกับพี่เกตเนี่ยทานน่องก่อนนะครับแล้วก็ค่อยจิ้มน้ำจิ้มครับ
อ่ะได้ได้ได้
คือความพิเศษเนี่ยที่เขาย่างให้มันแห้งๆนิดนึงไม่อยากให้มันเหม็นกลิ่นสาบเป็ดไงครับ
อืม อืมอร่อยเลยอ่ะหอมเลยอ่ะเนื้อแน่นมาก
อร่อยอร่อยอร่อย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่แห้งบางทีเนาะโชคไม่ดีอ่ะไปเจอแบบสับๆอย่างเงี้ย
อร่อย
ใช่ครับบางคนไม่ชอบกลิ่นสาบเป็ดครับ
อืมใช่
ใช่
อื
อร่อยจริงหมูน้องเจมส์ดีมากอ่ะ
ม อื
จะมีความฉ่ำอยู่นะ
ม
โอ้ผมหิวเลยพรุ่งนี้ผมต้องไปหาซื้อกินอีกแล้ว
<laughs>
คืออยากจะบอกว่าเขาย่างมาได้แห้งมากจริงๆนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันไม่มีกลิ่นสาบของความเป็นเป็ด
อืม
คือถ้าเกิดใครไม่รู้เอาจริงเนี่ยเหมือนกินไก่ย่าง
อืม
ไก่ย่างที่มันมีความแห้งๆนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนไก่ย่างตรงที่เนื้อเขาจะแน่นกว่า
อืม อืม
แล้วก็จะมีความแบบจุยซี่มากกว่าไก่ย่างที่เป็นแบบปิ้งมาแบบแห้งๆอ่ะ
อืม
โอเคน้องเจมส์นะฮะรอบนี้แบบพวกพี่ฟินกันมากได้ทั้ง
ได้ ครับผม
สุดยอด
เที่ยว ชิมเป็ดย่างพิมายนะครับ
สุดแสนอร่อย
อร่อยจริงๆอ่ะสุดท้ายครับเดี๋ยวให้น้องเจมส์ฝากเชิญชวนครับคุณผู้ชมไปเที่ยวที่อำเภอพิมายหรือว่าจังหวัดนครราชสีมาหน่อยนะครับรวมไปถึงฝากไปถึงเพื่อนๆหรือว่าใครที่สนใจอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบน้องเจมส์นะฮะ
ครับผมใครที่อยากมาเที่ยวพิมายนะครับผมก็มาได้เลยครับช่วงนี้ก็มีงานโอท็อปงานมวยงานประเพณีเทศกาลพิมายนะครับ
อืม
ตลอดเกือบทั้งปีเลยครับมีเรื่อยๆครับเชิญชวนนะครับทุกท่านครับมาเที่ยวพิมายบ้านผมนะครับใครที่อยากแบบว่าใกล้ชิดกับผมก็ติดต่อ
อืม ครับ
DM มาได้เลยครับเดี๋ยว
นี
นี
ผมพาไปเที่ยวเลย
่
่
ช่องทางช่องทาง
เนี่ยครับทิ้งไว้ข้างล่างตรงนี้ครับเนี่ย
<laughs> โอเค
เออชอบตรงนี้ชอบตรงนี้
ใครที่อยากเป็นอินฟูนะครับผมก็ แนะนำของดีของเด็ดบ้านตัวเองนะครับผมแนะนำเลยครับไม่ต้องอายครับลงมือทำพอครับไม่ต้องเก่งครับดูผมเป็นตัวอย่างก็ได้เนี่ย
นี่เขินเขินเขิน โอเคอ่ะชื่นชมชื่นชมนะวันนี้ขอขอบคุณน้องเจมส์เดอะดวงมากๆนะอินฟลูเอนเซอร์แห่งอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาที่มามอบความสนุกสนานให้กับเราในวันนี้เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวรอดูผลงานครั้งต่อไปนะครับขอบคุณนะฮะขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยคัรับผม
บบ๊ายบายนี่เป็นยังไง
ค่ะสุดยอด
สร้างสีสันได้เยอะมากน้องเจมส์นะฮะ character แบบนี้คือทำอะไรที่ไหนยังไงคนจำได้แน่นอน
ใช่แล้ว เนาะ
น่ารักน่ารัก
หวังว่าจะส่งมาอีกเยอะๆนะคะ
มาแน่นอนมาแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะและสำหรับช่วงหน้านะคะยังมีของดีของเด็ดมาอวดกันอีกค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ
ดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการชุมชนแชมเปี้ยน
ชุมชนแชมเปี้ย นนะฮะช่วงนี้ครับเราก็มีคลิปน่ารักน่ารักนะครับจากทีมงานชุมชนแชมเปี้ยนของเรานะครับจะมานำเสนอนะครับเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าเจ๋งแน่นอนนะเป็นของดีของเด็ดของชุมชนนะครับแต่ว่าจะเป็นอะไรจากชุมชนไหนนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันก่อนครับ นี่เป็นไงฮะเด็ดอย่างที่ว่าหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะเห็นแล้วอยากกินบ้างเลยอ่ะเพราะว่ากินของคาวไปแล้วไงอยากจะกินผลไม้
เออ นะ ใช่แล้วครับที่เห็นไปก็คือเป็นเงาะโรงเรียนนะฮะของดีจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองเด็ดไม่เด็ดไม่รู้ดูจากในคลิปนะฮะคือตอนแรกน้องจอยก็กินอยู่คนเดียวหลังๆมาโอ้โหมือจากไหนมาไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีมงานที่บริษัทก็คือแบบแย่งกันกินจนหมด
อืม
มาไม่ถึงเราน้องเกรซเสียใจ
ใช่ไหมโอ้
นะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมก็สามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบน้องจอยได้นะครับเพียงแค่กล้าลงมือทำนะครับลองดูว่าในชุมชนของคุณเนี่ยมีอะไรดีมีอะไรเด็ดนะครับหรือว่าอยากจะแสดงความเป็นตัวเองแบบไลฟ์สไตล์อะไรแบบนี้ก็สามารถส่งคลิปมาได้ง่ายๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในเพจ Facebook นะคะชุมชนแชมเปี้ยนหรือว่าสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ
ครับไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้แจ้งเกิดครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่แล้วก็ได้โปรโมทชุมชนของคุณด้วยนะครับพรุ่งนี้มีอะไรครับเกรซ
ค่ะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะเกจะพาคุณผู้ชมไปดูแหล่งผลิตกระดาษสาที่เชียงใหม่ค่ะที่ทำมานานกว่า100 ปีที่ ชุมชนบ้านต้นเปานั่นเองค่ะ จะน่าสนใจแค่ไหนพรุ่งนี้ห้ามพลาดค่ะ
ครับผมแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกับรายการชุมชนแชมเปี้ยนครับเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้มีนัดกัน
ชุมชนแชมเปี้ยน
5:30 นทางช่อง 5 HD แห่งนี้นะครับวันนี้เราสองคนครับผมจะโลธนพัฒน์
ค่ะ เกรซจันทรัตน์ค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยนทุกที่ที่ดีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนของดีๆที่มีเขาก็เรียกชุมชนแชมเปี้ยนคนดีมีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน